อะไรเอ่ย ไม่ได้ยินเลย วี เอ็น อะไร
รวมเลยรวมเลย
วี เอ็น สี่ ค่ะกางเกงยีนผู้ชายนะพี่
งานหัวยีนชายคัดพิเศษลูกค้า
งานคัดพิเศษเลยงานหัวเลยอันนี้สามสิบห้ากิโลกรัมนะคะ วี เอ็น สี่ ค่ะของเวียดนามอันนี้จะแบบหัวหัวเลยแม่เอาไปในราคาเบาๆ สี่พันเก้าร้อย บาทพอหนูมีอยู่ ทั้งหมดห้าลูกเดี๋ยวจะปล่อย F ทีเดียวเลยนะคะเดี๋ยวจะปล่อย F ทีเดียวเลยแม่ดูไซส์ เล็กใหญ่ครับปน
เดี๋ยวรอตู้หน้านะลูกค้ายืดแบรนด์นะต้องรอตู้หน้าเลย
เล็กใหญ่ครับปนไปใครที่รองานยืดแบรนด์รอตู้หน้าแม่สู่โลลิต้าไม่ทานโลลิต้าหนูเปิดไปเมื่อ
โลลิต้าไปแล้วมีแค่สองลูก
ช่วง ช่วงเมื่อช่วงเมื่อไหร่ก่อนนะนี่แล้วแม่สู่สวยมาก จริง สวยแบบอือหือเลยอ่ะหมื่นเก้าคือแบบช่ำ นะ พูดให้แม่สู่ช้ำใจเล่นหรือเปล่า มาลูกค้ายีนชายดูสภาพเอาเลยอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะใครที่เป็นสายยีนพี่จะรู้อยู่แล้วนะคะถ้าสีเข้มสีอะไรอย่างเงี้ยเป้าคือแบบเป้าดีซิปดีก็คือแบบ มันผ่านอยู่แล้วอะพี่อันเนี้ยสามสิบห้ากิโลกรัมมีอยู่ห้ากระสอบนะราคา สี่พันเก้าร้อย บาทขอรหัส ซี เอฟ จ้ะ
ชอช้างศูนย์สามค่ะ
ชอช้างศูนย์สามมาเลยจ้ะ
ชอช้างศูนย์สามค่ะ
ชอช้างศูนย์สามมาเลยสามสิบห้ากิโลเอาไปในราคา สี่พันเก้าร้อย บาทพองานหัวหัวชอศูนย์สามมาเลยนะ รวมแบรนด์ตู้หน้าตู้อะไรยังบอกไม่ได้เลยแม่น่าเป็นตู้เวียดนามแหละแต่หนูยังระบุวันไม่ได้เพราะหนูบอกไปที่หนูบอกแม่ว่าถ้าเป็นตู้เวียดนามอ่ะเอาได้เอาเพราะว่าอย่างอันเนี้ยหนูหนูเอาให้บอสออเดอร์ไปบอสออเดอร์ไปสี่เดือนเพิ่งจะมานะตู้หน้าน่าจะรอนานเลยเพราะว่าเวียดนามปกติเขาไม่ทำให้ที่ไหนเลยอันเนี้ยไปตอดเขามาจนได้อะแม่
นานมาก
ไปตอดไปแบบจี้โรงงานมาให้ลูกค้าจนได้นะอ่ะงานยีนชายชอช้างศูนย์สามนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทแม่ออเดอร์มาได้เลยหนูมีอยู่ห้าถุงด้วยกัน ลูกค้าที่เข้ามาใหม่ไม่ต้องตกใจนะอันนี้ไม่ใช่งานที่เปิดคัดเปิดแบ่งเป็นงานลงจากตู้เลยแต่เป็นเกรดของเวียดนามมาจากจีนนะแม่นะอาจจะสับสนนิดนึง
เป็นไม่อัดก้อนนะลูกค้า
เออเป็นเกรดเวียดนามก็คือเกรดหัวเลยนะคะเกรดหัวเลยชอช้างศูนย์สามมาได้เลยค่ะ สี่พันเก้าร้อย บาทราคาไม่แรงแม่แล้วก็คือเอาไปจับทำกำไรได้ทุกตัวจ้ะ หนูแนะนำนะว่าอย่างเงี้ยเอาไปรีดนิดนึงหรือว่าใครอยากได้งานหัวไปเติมร้านแม่เอากระสอบเวียดนามเลยปกติขายงานยีนอยู่แล้วนะคะตอนนี้มันเหลือแต่แบบสีเฟดสีอะไรแล้วอย่างเงี้ยอยากได้งานแบบหัวหัวเลยเพราะว่าถ้าเปิดกระสอบใหม่ก็อาจจะเจอสีเฟดอีกใช่ไหมเอาอันนี้เลยแม่เพราะว่าแม่จะได้สีเข้มหมดเลยนะคะแม่จะได้สีเข้มเยอะมากๆเลยแล้วเอาสีเข้มอ่ะไปลงที่ร้านไปเติมร้านเป็นงานหัวนะคะขายได้เลยจ้ะลูกค้าใหม่เพิ่งเล่นงานจีนเปิดกระสอบที่ไหนมาได้งานเขาส่งมาไม่ตรงตำหนิไม่ตรงปก ได้งาน ได้งานไม่ตรงปกไม่ตรงอะไรเขาลงอีกแบบนึงได้อีกแบบนึงเอาลองเอางานเวียดนามไป ถ้ายังกลัวงานจีนอยู่ยังขนลุกสู้ได้ยินงานจีนแล้วแบบฉันฟังไม่ได้ฉันเจ็บมาเยอะลองเอางานเวียดนาม ลองไปเลยค่ะชอศูนย์สามนะชอศูนย์สาม ถ้ารอถ้าชอศูนย์สามห้าลูกนี้หมดอะรออีกทีสี่เดือนเลย นะรอทีสี่เดือนเลยแล้วเดี๋ยวหนูไปต่องาน ไหมพรมสายเดี่ยวสายเดี่ยวไหมพรม สายเดี่ยวไหมพรมให้ลูกค้ารอหนักมาก ลูกค้ารอหนักมากเลยสายเดี่ยวไหมพรมเนี่ยหนูไปต่อให้นะ
วี เอ็น อะไรคะ
สายเดี่ยวไหมพรม
วี เอ็น สามสอง
วี เอ็น สามสิบสองจ้ะ เดี๋ยวหนูไปต่อให้นะคะ นับงานยีนให้พี่ด้วยนับงานยีนให้พี่ด้วยจ้ะมีกี่ตัวลูกค้าจะได้เฉลี่ยต้นทุนถูก นะฝากชอศูนย์สามไว้ด้วยนะจ๊ะงาน